สวัสดีลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกันที่อู่หรรษาค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูรถสวยอีกแล้วค่ะลูกค้าก็เป็นคันนี้รุ่นนี้เนาะเตรียมตัวที่จะส่งมอบให้ลูกค้าก็เป็นคันนี้เลยนะคะ หัว Isuzu Robocop หัวแคปค่ะ เครื่องคู่ตัวของคันนี้นะคะ คือเครื่อง หก เอช เค ค่ะ สองร้อยสี่สิบ แรงม้านะคะ หก สูบ common rail เทอร์โบค่ะ คันนี้ก็เป็นคัสซีนอกนะคะ เล่มทะเบียนยังไม่ออกค่ะ คันนี้ได้ฤกษ์นะคะ มารับกลับไปไว้ใช้งานนะคะ เราก็จะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ถ้าลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ ได้ชมคลิปนี้แล้ว อยากได้แบบคันนี้บ้างไปไว้ใช้งานนะคะ ทางอู่ก็ยังมีว่างให้จับจองนะคะ ก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพารีวิวรอบๆคันของคันนี้ให้ได้ชมกันนะคะ สีรถของคันนี้เป็นสีเอฟเฟกต์ค่ะลูกค้า เครื่องคือเครื่อง หก เอช เค ค่ะ สองร้อยสี่สิบ แรงม้านะคะ ชุดแต่งของคันนี้ก็มีหมวกค่ะ กระจกจอจานแก้ม ซี่กระจังกันชน บังฝุ่นหน้านะคะ บังตอแล้วก็มือเปิดประตูบันไดหัวเก๋งค่ะ ราคาจบของคันนี้ค่ะอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นสามพัน บาทนะคะ ลูกค้าก็ได้ชุดแต่งตามภาพที่เห็นเลยนะคะ ติดเป็นฟิล์มสีดำค่ะ สีของตัวรถคันนี้เป็นสีเอฟเฟกต์นะคะ น้ำเงินเขียวม่วงเนาะ โทนสามสีนะคะ ตามนี้เลย ส่วนตัวกระบะค่ะ กระบะของคันนี้นะคะ ลูกค้าความยาวอยู่ที่ สามเมตรหกสิบเซนค่ะ รวมฝาท้าย ฝาข้างความสูงอยู่ที่ ห้าสิบ เซน เสาห้า เอ่อ เสาแปดสิบนะคะ ระแนงสองไม้ค่ะ ตัวนี้เนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูคอนโซลหัวเก๋งของคันนี้กันบ้างนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะก็เช็คล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ นวมพวงมาลัยค่ะ เป็นหนังแก้วนะ สีน้ำเงินแก้วนะคะ เบาะรถของคันนี้ค่ะ เป็นแดงกลางขอบดำนะคะ หนังแก้วนะคะ เบาะแคปก็เป็นดำตะเข็บแดงนะคะ ข้างบนหัวเก๋งถอดซักล้างประกอบเข้าให้ใหม่เรียบร้อยเลยค่ะ ภายในคอนโซลหน้านะคะ มาประมาณนี้เลย คันชักดำค่ะ ตัวนี้พ่นแกนสีแดงนะคะ สำหรับรถคันนี้ค่ะ เป็นยาง แปดสองห้า ขอบ สิบหก นะคะ ยางใหม่ทั้ง หก เส้นกระทะมีคิ้วนะคะ ครอบน็อตกระทะนะคะ เป็นสีน้ำเงินแก้วนะคะ ตามนี้เลยพ่นแกนค่ะหน้าเพลาท้ายเป็นสีแดงนะคะ ตามภาพที่เห็นเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูช่วงล่างกันบ้างค่ะ ตัวนี้ สีเป็นโทนนี้นะคะ ลูกค้าสีเอฟเฟกต์นะคะ เป็นโทนเขียวน้ำเงินม่วงเลยค่ะ ตัวนี้ ถังลมของโรโบคอปก็จะเป็นสไตล์นี้นะคะ เป็นถังลมอลูมิเนียมนะคะ ถังลมใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้า การเดินท่อค่ะ เป็นท่อเอสเลทไทเทค่ะ ปลายสี่นิ้วนะคะ ออกตรงกลางระหว่างคัสซีค่ะ แบตใหม่นะคะ ทั้งสองลูกค่ะ ทำที่ล็อกให้เรียบร้อยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นคัสซีนอกค่ะ ลูกค้า แหนบหลังนะคะของรถคันนี้ค่ะ เสริมให้แล้วพร้อมเรียบร้อย รวมกับแหนบญี่ปุ่นนะคะ ของคันนี้อยู่ที่ข้างละประมาณสิบตัวนะคะ อ่าเดี๋ยวพาดูข้างๆเต็มคันกันบ้างนะคะ อ่าสีเอฟเฟกต์สีนี้ก็สวยนะคะ ลูกค้าถ้าสนใจนะคะ ก็สั่งจองนะ สั่งสเปค สั่งสีสั่งลายได้เลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าชอบรุ่นไหนก็สามารถทำออกมาได้นะ ตามที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ สีสวยมากเลยค่ะตัวนี้ เล่นลายเสาหน้าเสาท้ายนะโทนเป็นสีดำขาวแล้วก็ตัวเอฟเฟกต์นะคะ ของสีรถนะคะคันนี้ ไปค่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยค่ะ ไปดูตรงฝาท้ายกันบ้างนะคะ เป็นทรงไหนเนาะ ฝาท้ายค่ะเป็นทรงนี้ค่ะลูกค้าอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะทรงปากนกแก้วงับข้างค่ะ หูช้างคู่ดันท้ายเนาะบังฝุ่นหลังเต็มผืนเลย อ่า ตรงแผ่นป้ายก็ทำเป็นลาย แดงขาวนะคะ แล้วก็โทนข้างล่างเอฟเฟกต์เนาะคล้ายๆธงชาตินะคะ สีสวยมากเลยค่ะ เล่นลายไปนะคะ เราขยับไปมันก็จะเห็น เป็นโทนหลายๆสีเนาะตัวนี้ เอฟเฟกต์ค่ะลูกค้าสามารถสั่งได้เนาะก็ราคาก็จะเพิ่มคันละหมื่นนะคะ ถ้าลูกค้าสั่งเป็นสีเอฟเฟกต์นะคะ สำหรับคันนี้ก็เป็นเครื่อง หก เอช เค ค่ะ สองร้อยสี่สิบ หก สูบ common rail เทอร์โบนะคะ คันนี้ก็เป็นคัสซีนอก ได้ชุดแต่งตามภาพที่เห็นนะคะ คันนี้จบที่ เก้าแสนหกหมื่นสามพัน บาทนะคะ ถ้าสนใจก็จับจองสั่งจองสินค้าได้นะคะ อ่า สั่งประกอบสั่งอันนี้ได้นะคะ ก็ยังมีว่างค่ะ รุ่นนี้ให้ลูกค้าได้มาจับจองนะคะ คันนี้ก็จะเดินทางไปอยู่ที่อำเภอบ้านดุงนะคะ จังหวัดอุดรธานีค่ะ เมืองพ่อปู่พญานาคนะคะ พ่อปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมานะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่เดินทางนะคะ มาจับจองรถจากทางอู่ของเรานะคะ ก็จะได้เลิกนะคะ มารับกลับไปไว้ใช้งานนะคะ ก็ขอให้พี่ๆนะคะ เดินทางกลับโดยปลอดภัยทุกท่านนะคะ ไปทำงานก็ขอให้กิจการการงานค่ะ เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะคะ คิดและหวังสิ่งไหนก็ขอให้ลูกค้าเจริญรุ่งเรืองสมดังใจปรารถนาทุกอย่างนะคะ คลิปนี้นะคะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อู่หรรษานะคะ ถ้าเป็นรถที่เข้ามาใหม่รุ่นที่ลูกค้าต้องการอยากรับไปไว้ใช้งานก็จะได้เลือกโทรมาสอบถามรับชมก่อนใครนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ลาไปแล้วทุกท่านสวัสดีค่ะ